ลิลลี่ ได้หมดถ้าสดชื่น ตัดพ้อทุกอย่างจะผ่านไปพยายามเติบโตให้มีบาดแผลน้อยที่สุด กาลเวลาผ่านไปเร็วมากเผลอแป๊บเดียวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็โตเป็นสาวสวยแล้ว ซึ่งปีนี้นั้นเธอมีอายุครบ 18 ปีบอกได้เลยว่า วันเกิดปีนี้ของลิลลี่นั้นเป็นอีกหนึ่งปีที่น่าจดจำเป็นอย่างมากค่ะ ถึงกับเสียน้ำตาด้วยความซาบซึ้งและดีใจ เมื่อพี่สาวอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ทำเซอร์ไพรส์ซื้อรถหรูมินิคูเปอร์ราคากว่า 7 หลักให้เป็นของขวัญวันเกิดน้องสาว ล่าสุดลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้โพสต์ข้อความลงใน IG Story ระบุว่าเข้าสู่วัย 18 อย่างเต็มระบบ ขอให้ผ่านช่วงเวลาแย่ๆแบบนี้ไปให้เร็วที่สุด การเติบโตย่อมมีบาดแผลน้อยที่สุด และใช้สติสมองและหัวใจในการตัดสินใจ ขอให้เจอแต่คนรอบข้างดีๆ ไม่มีพิษมีภัย และขอให้เราอยู่คนเดียวให้ได้โดยไม่ได้รู้สึกขาดอะไร แล้วทุกอย่างจะผ่านไป แค่มันต้องใช้เวลาในการแต่การใช้เวลาจะช้าหรือเร็ว อันนั้นค่อยว่ากันอีกที อีกทั้งยังได้โพสต์ภาพถ่ายรูปคู่มินิคูเปอร์พร้อมร่ายยาว ขอบคุณคำอวยพร พร้อมขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนโดยระบุเอาไว้